อ่านสะกดคำ สระอา มีกอสะกด กออากอกาก ขออากอขาก คออากอคาก งออากองาก จออากอจาก ชออากอฉาก ชออากอชาก ซออากอซาก ดออากอดาก ตออากอตาก ถออากอถาก ทออากอทาก นออากอนาก บออากอบาก ปออากอปาก ผออากอผาก ฝออากอฝาก พออากอพาก ฟออากอฟาก มออากอมาก ยออากอยาก รออากอราก ลออากอลาก วออากอวาก สออากอสาก หออากอหาก ออากออาก